ในช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์กันแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับก็ทางไทยเบฟครับมีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะฮะเข้าร่วมงานครับ Water Festival สองพันยี่สิบสาม เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยครั้งที่แปดครับชื่นอุราน่าสบายฮะก็เขาเรียกว่าจัดที่ทั้งสี่ภาคเลยครับใครสะดวกที่ไหนฮะก็ไปเที่ยวไปเที่ยวกันได้นะครับไปร่วมกิจกรรมกันได้ก็ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยครับ
ค่ะ
ร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อสืบสานมรดกไทยสู่สากล Water Festival สองพันยี่สิบสาม เทศกาลวิถีน้ำ วิถีไทย ครั้งที่ แปด ชื่นอุรา น่าสบาย รับปีใหม่ไทยด้วยความร่มเย็น หนุนการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน สืบสานอัตลักษณ์พื้นถิ่น ก้าวข้ามปีใหม่ไทยกับวิถีความเป็นไทยอย่างงดงามที่จัดขึ้นพร้อมกันทั้งสี่ภาคของประเทศไทย ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร ภาคเหนือจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดขอนแก่น ภาคใต้จัดที่จังหวัดภูเก็ต จัดเต็มกับมหกรรมความสุขและความสนุกดีงามเพื่อร่วมก้าวข้ามปีใหม่ไทยกับวิถีความเป็นไทยที่งดงาม
ปีนี้เนี่ยมีความชัดเจนมากก็คือในเรื่องของการที่กลุ่มครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ได้เดินทางมาเที่ยวงานเราพร้อมๆกันแล้วก็มาสนุกสนานกับกิจกรรมแล้วก็มาทำกิจกรรมที่เป็นสิริมงคลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจแหละครับที่จะทำงานลักษณะเช่นนี้ต่อไปในเรื่องของการสืบสานประเพณีและเรื่องการเชื่อมโยงไปสู่คนรุ่นใหม่ๆเป็นเรื่องของกิจกรรมร่วมสมัยนะครับผมก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นความตั้งใจหลักอันหนึ่งก็คือว่าจะได้เรื่องของการกระจายรายได้นะครับเข้าไปสู่ชุมชน
เชิญเที่ยวงาน Water Festival ครั้งที่ แปด หก จังหวัด สี่ ภาค ทั่วไทย วันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
ครับก็เรียกว่าใกล้ภาคไหนอยู่ใกล้จังหวัดไหนก็ลองไปเที่ยวดูครับไม่เห็นมีเชียงใหม่มีภูเก็ตมีกรุงเทพนะฮะก็ถือว่าเกือบครบทั้งสี่ภาคแหละก็ใกล้ที่ไหน่ไปที่นั่นครับ
ค่ะ ค่ะ ใช